สวยแถมเก่ง เปิดการศึกษาอายุแท้จริงของก้อย รัชวิน สำหรับนาทีนี้หลายคนต้องรู้จักเธอเป็นอย่างดี สำหรับรัชวินคงมาลัย สกุลเดิมวงศ์วิริยะ ชื่อเล่นก้อย เกิดวันที่ 18 มกราคม พศ 2527 จบการศึกษาระดับอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา จากโรงเรียนราชินีบน ระดับอุดมศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีผลงานการแสดงภาพยนตร์สร้างชื่อเรื่อง รักสามเศร้า และยังแสดงละครโทรทัศน์เรื่องบ้านนี้มีรักและดินน้ำลมไฟ ทางด้านผลงานโฆษณา เช่น โฆษณาออเรนจ์ เรดบูลเอ็กซ์ต้า ยูสตาร์ ทีโอที สกอตทวิตตี้ และยังแสดงในมิวสิกวิดีโออีกหลายตัว นอกจากนี้เคยออกผลงานอัลบั้ม School of Lux ปี พ.ศ. 2552 ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ในสาขาผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องรักสามเศร้า แถมรัชวินวงศ์วิริยะยังเป็นหนึ่งในนักวิ่งและทีมงานก้าวที่ริเริ่มโดยอาทิวราคงมาลัย ปี พ.ศ. 2559 โครงการ9คนละ9เพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี พ.ศ. 2560 โครงการ9คนละ9เพื่อ 11 โรงพยาบาลทั่วประเทศ ก้อย รัชวินวงศ์วิริยะแต่งงานกับอาทิวราคงมาลัย และได้ให้กำเนิดบุตรเป็นบุตรชาย มีชื่อว่าเด็กชายอาชวินคงมาลัย ชื่อเล่นน้องทะเล คลอดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม พ.ศ. 2564